ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ดินนะครับ หกไร่กว่า ก็อยู่ในบริเวณชุมชนที่หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ บริเวณที่ดินทั้งหมดทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านข้างนะครับถ้าหันหน้าเข้าที่ขวามือก็จะเป็นโครงการของพฤกษาวิวนะครับ The Plant นะครับ โครงการ The Connect Biz Town นะครับ บริเวณด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ดินทั้งหมดนะครับ บริเวณที่ดินนะครับ ด้านนี้ทั้งหมดเลย ล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ ตรงข้ามที่ดินนะครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับ มีเซเว่นนะครับ มีร้านทองนะครับ โลตัสโกเฟสนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นย่านชุมชนเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเห็นไหมครับ ของพฤกษานะครับ ด้านข้างของที่ดินเป็นทางเข้าของพฤกษาเวนิวนะครับ จะได้เห็นว่าที่ดินแปลงที่เราติดกันกับเราเนี่ยก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านของพฤกษาใหญ่ๆเลย